สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอน combo ที่โคตรง่ายนะครับผมนั่นก็คือดาบยามะกับ God Human นะครับผมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคตอนนี้อยู่กับสปอนบ๊อบแล้วก็มันฝรั่งนะครับผมจะมาสอน combo กัน ไปดูกันเลยดีกว่า
MEGAN SHOP ร้านบริการขายไก่ตันสุดคุ้มราคาเริ่มต้นเพียง 1 บาทเท่านั้นเองนะครับผมและยังมีไก่ตันให้เลือกซื้ออีกมากมาย ทุกคนก็สามารถไปเลือกซื้อไก่ตันที่ราคาโคตรถูกนี้ได้ที่เว็บ MEGAN SHOP เลยนะครับผม ผมจะทิ้งไว้ด้านล่างคลิปนะ ไป
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูเลยขั้นแรกก็ต้องดูดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ZX นะ แล้วก็หมัด ให้หมดเลยนี่ครับนี่นะครับ one shot เลยนะครับ เป็นไงเป็นไงง่ายไหมง่าย บอกแล้วว่ามันง่ายมากนะครับ
ง่ายมาก
โอเคนะผมเดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูอีกรอบนะ ดูด ZX แล้วก็หมัด แล้วก็ X ปุ๊บปุ๊บนี่ตายเป็นไง one shot โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลยครับบอกแล้วอาจารย์สปอนบ๊อบมาสอนขนาดนี้มันจะไม่ one shot ได้ไงอีกรอบหนึ่งแล้วกัน นะ
โอเค
โอเค Z X หมัด ที่จริงต้องทำเร็วๆนะแต่ทำช้าๆให้ทุกคนดูนะครับโอเคมาเห็นยัง เห็นหรือยัง โอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมไม่มี PVP นะ ทุกคนพอดีแบบ เวลาผมไม่ค่อยมีนะครับ ไปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะโอเคไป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